เอาละครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ เข้าสู่เกม Minecraft Lucky Block นะครับผม ซึ่งเป็น Lucky Block ที่อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ตรงรถไฟคันบักใหญ่เลยนะฮะ ดูนั่นสิครับมันจะเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆ โอ้โห เปิดมาก็ได้แล้วเปิดเลยงั้นเหรอ โอเค โอ้โห ได้ดาบเพชรครับ สวยพี่สวย จัดไปนะครับเพื่อนๆครับ เป็นอะไรที่ดีนะ เราได้ดาบเพชรมาใช้แล้วเว้ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยหนึ่งดอกสองดอกสามดอกแตกไปดีเวนมันล่อ มาโอ้โหป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะสวยงามครับ การตกนะครับผม เยี่ยมไปเลย แล้วก็นี่คืออะไร ป้าบโอ้ชุดเกราะสวยครับ นี่คืออะไรครับป้าบมาครับได้เครื่องใช้เครื่องครัว อะไรพวกนี้ตายเถอะ ป้าบเดี๋ยวผมทำเกราะก่อนแล้วกันนะทุกคนครับ โอเค สวย ใส่เข้าไปเลย ทิ้งนี้ไป โอเค เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินด้วยนะครับ เดี๋ยวหิวตายนะ ไม่ใช่อะไร ทิ้ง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 เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งกางเกงทองไปเพื่อเก็บกางเกงทองมานะครับ เราใส่เข้าไปนะตอนนี้เกาะผมก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอ้โห ไอ้นั่นไปถึงกลางแล้ว มันน่าไปใส่ซะจริงๆเลย ให้ตายเถอะ แกโดนฉันแน่ แป๊บนึงนะ โอเคนะ ไปถึงกลางเมื่อไหร่มึงแตกนะมึงเอ้ย กูบอกเลย ไปต่อไปครับ หวังว่าจะไม่มีใครทำให้ผมตกนะจ๊ะ โอเคครับ เราจะไปกระซวกหน้ามันนะครับ แล้วก็กดอันนี้กันมันไว้ไม่ให้มันออกไปไหนนะ อ่ะยังไงอ่ะเพื่อนอ่ะยังไงอ่ะเพื่อนไม่เอาเดี๋ยวนี่โดนไปดิโดนไปดิก็โดนไปดิครับ <laughs> ไม่มีดาบ <laughs> แตกไปดิเวนมันล่อไม่มีดาบนะครับผมก็แตกไปดิครับรออะไรโอ้โหระเบิด โอ้มีดาบเพชรอีกอันนึงว่ะ หายแล้วสิถ้าเกิดมีใครมาเก็บมันแล้วก็ ตายเถอะ เดี๋ยวระเบิดแล้วนะครับทุกคนครับ ใครจะเอาล่ะครับใครจะเอาครับผม ไม่มีใครกล้ามาบวกกับผมนะครับโอ้โหไอ้นั่นหมวกเพชรหมวกเพชรโอ้ my god โอ้ my god เพื่อนโอ้โหจัดว่าเด็ดยิงหนึ่งดอกอ่ะสองดอกอ่ะสามดอกอุ๊ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนชิบหายว่าวโอเคตายไปดิครับรออะไร โอ้มันช่างสวยพี่สวยจริงๆเลยนะครับผม <laughs> อะไรจะเป็นอะไรที่ easy อย่างนี้ฮะให้ตายเถอะ โอเคผมยึดกลางนะครับผมตอนนี้ใครจะมาก็มานะครับผมอู้ดาบเพชรเอามาทำไมเยอะแยะนะใจเย็นนะโอ้โหผมเห็นไอ้นั่นเกาะเพชรมาเลยเดี๋ยวใจเย็นๆนะเพื่อนนะ กูคาบของก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยว มันเกาะเพชรเลยนะครับ ไม่ใช่เล่นๆเด้อครับเด้อ แป๊บนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้โหมันขุดตรงนั้นเลยเดี๋ยวนะ คือแบบก็มาดิครับโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยกูทิ้งดาบกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหก็มาดิครับก็มาดิครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้โหก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเกาะเพชรก็มาดิครับเดี๋ยวนะโอ้โหใส่แม่งเลยใส่โอ้โหกูตีมันไม่โดน fuck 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 โอ้โห fuck ผัด fuck ผัด fuck ผัดโอ้โหไม่ตายสักที กูตายยากชิบหายโอ้โหไอ้กากตีกูก่อนยังแพ้ไอ้เวน โอ้โห easy game นะครับผมทุกคนครับ easy game my friend โอ้โหโอ้โหมันมาแต่ไหนอีกวะเนี่ยโอ้โหชิบหายอย่างนี้มันก็ลุมกันได้เหรออย่างนี้ก็ลุมได้เหรอฮะอย่างนี้ก็ลุมได้เหรอเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ลุมได้อย่างนี้ก็ลุมได้เฮ้ยอย่างนี้ก็ลุมได้ยังไงจะหนีมิแต่จะ <laughs> อะไรยังไงยังไงโอ้โหเหมือนหล่อยเวนแต่ละคนโอ้โหเหมือนจะหล่อเหมือนจะฆ่ากูได้นะแต่ก็ฆ่าผมไม่ได้สักคนนะครับเพื่อนๆครับ โอ้เอ้ย <laughs> สมน้ำหน้ากระหัวจอก เป็นยังไงล่ะ <laughs> อยากฆ่ากูดีนักไอ้เวนไอ้พวกซ้ำนี่มันก็จังเลยนะครับ ไปยังไงล่ะซ้ำไม่ได้ก็ตายไปดิ <laughs> ดูสิครับมีอะไรผมบ้าง โอเคน่าจะได้ของที่ผมต้องการแล้วหรือเปล่า เอาเลยผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับผมจัดไปโอ้เมื่อกี้มันไม่สู้เลยนะมีแต่จะหนีนะครับกากเกินถ้าเมื่อกี้มันยืนบวกผมมันก็ชนะนะคือเลือดผมโคตรน้อยอะครับ <laughs> คนนึงอยู่ไหนวะ ฮัลโหล Where are you อยู่ไหนวะ พาย จำได้ว่ามี Ender Pearl ปะไอหมอนี่ อ้าวนั่นไง Ender Pearl อยู่ด้านล่างนู่นครับ อ่ะโอ้โหอยู่ด้านบนนั้นเลยน้องสาว ว่าไงจ้าน้องสาว ว่าไงจ้าน้องสาวเธอไม่มีสิทธิ์ชนะฉันแล้วนะสิ <laughs> คือแบบเฮียไม่มีเฮียอะไรเลย <laughs> ว่าไงจ้าน้องสาวปรับเจ็บไหมจ้า <laughs> คิวมีโอ้โหโอ้ฆ่าตัวตายโอ้โห เราทำโอ้โหเราทำร้ายคนไม่มีทางสู้ไม่ลงอ่ะครับเพื่อนๆครับไม่เปิด lucky block หรอมึงเอ้ยกูไปเอาของตรงกลางอย่างเดียวนะวันนี้ ป้าบป้าบป้าบกูฟาร์มก่อน นี่กูจะต่อไปกลาง ไม่แคร์ นะครับผมไปต่อไปต่อไปต่อไปปั๊บปั๊บปั๊บต่อไปเลยแล้วกันรออะไรนะครับ รอให้ไอ้พวกยศมันมาเหรอฮะ โอเคไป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 ถึงกลางแล้วครับ easy แล้วครับ ฟาร์มมาสิครับรออะไรนี้ ฟาร์มมาสวยพี่สวยเอาอีกกล่องนึงอยู่ไหนวะ ป้าบเอาไม่ฉันซะ ก็ยังไงดีเฮ้ยโอ้โหพ่นไฟไปดิเวนเหมือนล่อทำอะไรพี่น้อง พี่มีของเทพใช้แล้วทีนี้ เจอกูนะครับผมเจอกู <laughs> ไม่รอดหรอกเวนเอ้ย โอเคทุบเลยครับเราต้องการดาบนะทุกคนครับ ปับปับปับใส่เกราะเข้าไป แล้วก็ป้าบมาครับจังหวะนี้ปรับสวยปุ๊บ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 ต้องการดาบเร็วดิโอ้โหยิ่งช้ายิ่งช้ายิ่งไว เฮ้ยเหมือนมันจะมาว่ะ มาเปล่าก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะครับผม ดูเกาะพี่ซะก่อนเนี่ยน้องก่อนที่จะมาบวกพี่ อย่ามาบวกแบบกากๆนะเว้ยทำให้พี่ตกใจเล่นๆเฉยๆนะ ปรับ โอเคครับยังไงดีครับขาดรองเท้านะครับผมจัดมาครับ ปุ๊บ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 สวยทิ้งนี่ออกไปใส่รองเท้าเข้าไป ไหนดูซิฮัลโหล Is it me you looking for โอ้โหไอ้นั่นก็ก่อโหดเกินดูตรงกลางนั่นสิครับเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะทุกคนครับ เดี๋ยวผมไปกระซวกไอ้หมอนั่นก่อนแล้วกันมันกำลังจะฆ่าคนบริสุทธิ์แล้ว ไปตายสิ ป้าบ เฮ้ยเครื่องครัวเครื่องใช้นี่อะไรไม่รู้ไป นี่คือธนูช็อตกันนะมาทำไมวะเนี่ยฮะ โอ้แต่ละอันนะครับให้ตายเถอะซาร่า ป้าบ โอเคผมสามารถ enchant เอาของเทพๆได้ มีแต่ looting เหรอเดี๋ยวนะโอ้โหกากเกิน โอเคไหนดูซิ ไอหมอนั่นต้องเจอกับผมไอที่มันเกาะเหล็กอะ ไหนวะ อยู่นี่นี่เองป้าบไปดิเวนมันล่อ ยังไงอะเพื่อน เราเกาะเพชรเหมือนนายนะเพื่อนนะเจอกับเราได้นะเพื่อนนะ อะไรวะเจอทอง โอ้โหไก่ก็มาครับจังหวะนี้ไก่กาปลากระป๋องนะคุณครับ เอาธนูมานะครับผม automatic bow ผมนี่ชอบคักชอบหลาย เฮ้ยหวัดดีอเล็กเพื่อนนายจะไปไหน ก็แตกไปเด็กครับก็แตกไปเด็กครับโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ธนูกูหมดลูกชิบหายแล้ว เอายังไงล่ะครับยังไงอะครับยังไงอะครับไฟไหม้ไปดิเอาเดี๋ยวเอ้ยทำไมไฟไม่ไหม้มันวะ What the fuck เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย ยังงี้ก็ได้บอกคู่บ้าโอ้โหปัดโท ยังไงยังไงกูมีธนูนะเว้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะ <laughs> ถึงกับกลัวนะครับผมถึงกับกลัวเดี๋ยวรอนี้เสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปใส่หน้ามันเฮ้ยมีธนูนะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย <laughs> เหมือนมันกลัวเหมือนกลัวไอ้เวน 2 1 0ไหม้ไปดิเอาเดี๋ยวทำไมไฟไม่ไหม้มันวะ What the fuck คือมึงใส่มงกุฎ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้ล่วงค่ะโอ้โหทุกคนค่ะ What the fuck เดี๋ยวนั้นนะคุณจะไปยืนบวกดีๆแบบเมื่อกี้ก็ชนะนะ เล่นเยอะเกินโอ้โหเอ้ย <laughs> เล่นเยอะเกินนะครับที่จริงเมื่อกี้แบบบวกดีๆก็ชนะปะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันในด่านแมงมอสตัวบักใหญ่เลยนะครับโอ้โหจัดไปไหนดูซิ เร็วเร็วเร็วรีบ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 เร็วเร็วเร็วสิโอ้โหทุบโคตรช้าโอ้โหได้อยู่โอเคจัดไป นะป้าบเข็มทิศสวย ใครแอบกูมึงโดนแน่ทีนี้ ปับปับปับ ปับปับปับ ทิ้ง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 พวกนี้ไปโอเคสวยแล้วก็จัดมา อะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ละอันโอ้โหทับหัวกูด้วยชิบหายเอ้ย ฟาร์มมาครับจังหวะนี้ต้องฟาร์มแล้วเราไม่ฟาร์มเราอยู่ไม่ได้แล้ว ปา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 เยี่ยมไปเลยลงไป ปึ๊บแล้วก็ทุบครับ กูทุบเฮ้ยเดี๋ยวเรากูได้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ละอันนะครับ <laughs> เดี๋ยว silverfish บินได้ what the fuck นี้ก็ได้ล่ะ โอ้โห เจ๋งจริงๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราแลกของรัวๆก่อนเราลงไปด้านล่างนั้นไม่น่าได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ลงไปไม่น่าได้โอ้โหแล้วมันเอาก่อเหล็กมาแต่ไหนวะนั่นนะโอ้โหชิบหาย เดี๋ยวนี้ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งมานะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนนะ โอ้โหนั่นไงแช่แข็งกูเลย เดี๋ยวนะ โอ้สตัน10 วิเอาละเพชรกูล่ะ เอาละเพชรกูหาย เฮ้ยเพชรหายไปไหนวะ โอ้เพชรเกือบตกไอเวนมันล่อโอ้โหเดี๋ยวมึงเจอกู มันล่อนะครับผมเหมือนจะล่อไอเวนจะเจอกูมึงเอ้ย บอกเลยว่าแกโดนแน่ เจอกูแน่มึงเอ้ยบังอาจยิงพี่ได้จังได ต้องเจอผมนะครับไอเกาะเหล็กบ้านนั้นเฮ้ยเดี๋ยวผมให้ไอตัวนี้ยิงผมให้ผมลอยไปได้ปะ เฮ้ยแกยิงฉันหน่อยสิเพื่อน ยิงฉันหน่อยสิฉันจะไปกระซวกหน้ามัน ยิงฉันหน่อยสิเพื่อนยิงฉันหน่อยสิ นั่นละสวยพี่สวยเยี่ยมไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งตกนะเว้ยโอเคได้อยู่ครับเพื่อนๆครับเรามาอยู่บนหัวมันแล้วนะเราน่าจะได้เปรียบมันนะครับผม เฮ้ยมันจะต่อไปไหนวะ แกจะทำอะไรของแกไม่ทราบปรับปรับปรับก็โดนไปดิเวนเหมือนล่อ <laughs> ก็เรียบร้อยไปสิครับผม โอ้โหหมูตัวนี้ชิบหายเอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าให้หมูตัวนี้เกิดนะครับผมถ้าหมูตัวนี้เกิดกูแตกนะครับผม โอ้ยนั่นกากโอเคปล่อยไปเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันมึงเอ้ยไปขึ้น ขึ้นไปดิครับก็ขึ้นไปดิครับโอ้โหฟัก โอเคขึ้นมาแล้วนะทุกคนครับ ก็มาดิครับโดนไปแช่แข็งไปนะครับเพื่อนๆครับ โอเคสวยพี่สวยสวยสวยอู้อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ โอ้ก็ยังไงล่ะครับ ก็เหมือนหล่อครับมันหล่ออีเวนเดี๋ยวนะจะไปไหน คิดว่าจะรอดเนื้อมือพี่ได้อย่างนั้นเลยน้องโอ้โหโอ้โหมันปลาอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆนะ โอ้โห กูดิ่งเลยโอ้โหเกือบตายเกือบตายค่ะทุกคนค่ะ what the fuck เดี๋ยวมึงก็แสบเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ กูลงก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โห แม่งแสบจริงๆขนาดไม่มีเกาะ บังอาจมากนะแก เฮ้ยยังไงกับมันดีวะชิบหายเอ้ยโอ้โหไอ้ตรงกลางตาย ตรงกลางยังตายเดี๋ยวนะ เฮ้ยอันตรายอันตรายอยู่ ไปกินก่อนแล้วกันครับ ฟาร์มเลือดก่อน ไอ้นี่ยังไงล่ะฮะ ไม่มีลูกธนูโอ้ตายแล้วค่ะทุกคนค่ะไปแล้วไปฟาร์มของไอ้ตรงกลางแล้ว นะครับ ไม่มีใครยิงกูนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่แม่งฟาร์มไปหมดเลยฟาร์มไปหาพี่มึงเหรอฟาร์มหาพี่มึงเหรอนี่ก็ตายไปดิก็ตายไปดิครับ ก็ตายไปดิครับโอ้โหแล้วดาบกูสลับมาอยู่ด้านนี้ก็ตายไปดิครับเดี๋ยวนะโอ้โหแตกแตกโอ้โหแตกมันโดนซอมบี้ pigman ฆ่านะครับผมเพื่อนๆครับกูขึ้นแล้วเงยกูขึ้นแล้ว โอเคได้อยู่นะ fuck เดี๋ยวนะดาบไปอยู่ตรงนี้ได้ไง อยู่ดีๆก็สลับให้ผมชิบหาย ยังไงล่ะครับยังไงเหมือนล่อไอเวนเหมือนล่อมันล่อมันล่อมันล่อ โอเครอลูกมันระเบิดก่อนนะ โอเคฆ่าต่อฆ่าต่อโอเคสวย เยี่ยมไปเลยครับทุกคนครับ <laughs> เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวขอใส่มงกุฎได้ปะ ขอใส่มงกุฎได้ปะ เอามงกุฎมาใส่สิสวยครับผมฉันเป็นพระราชา ใครจะมาสู้กับฉันโอ้โหกรอบเพชรทั้งตัวเดี๋ยวมึงไปเอามาแต่ไหนวะนั่น Holy shit โอ้โห แม่งเอ้ยกูจะชนะมันได้ไงวะเนี้ยโอ้โหชิบหาย ไอ้ชิบหายเอ้ยกูชนะมันได้ไงวะเนี่ยฮะ ฮึบฮึบไปขึ้นไปขึ้นไปกูอยู่ทำไมล่ะครับอยู่ทำไมล่ะครับ โอ้โหดูเกาะมัน โอ้ดูเกาะมันนะครับเพื่อนๆครับกูไม่น่ารอดนะครับถ้ากูเจอกับมันตรงๆ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันหล่ออีเวนไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปด้านนู้นนะครับผม โอเค อุ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างใน มี pickaxe นะครับแล้วก็ข้างในนี้ผมว่ามันเข้าได้นะใช่ปะผมเคยเจอห้องลับอยู่ด้านในนี้อยู่นะนั่นไงมีห้องลับด้วยครับ อย่านะเว้ย เฮ้ยมึงอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเฮ้ย <laughs> อย่านะเว้ย ปาอัดหน้าแม่งนี่เต็มเต็มหน้าเต็มเต็มตาครับทุกคนค่ะมีแต่จะตายกูบอกเลย มีแต่จะตายนะครับผมเดี๋ยวปล่อยให้ยาออกฤทธิ์สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยไปกระซวกหน้ามันกัน โอเคยังไงเพื่อนยังไงจะมาฆ่าฉันงั้นเหรอไม่มีทาง ฮึบปาอัดหน้าพี่ปาดหนึ่งดอกครับอย่าว่าจะไม่เจ็บนะครับผมเพื่อนๆครับ อย่าว่าจะไม่เจ็บนะครับเพื่อนๆครับนี่ไงเลย <laughs> ตายไปดิเวนเกาะเพชรก็เกาะเพชรเถอะมึงเอ้ย ยังไงครับอยู่ไหนอยู่ห่างไหมอยู่ห่างไหมไปดูแป๊บ โอเคได้อยู่มันกำลังเปิดของ ไม่น่าเกี่ยวกับเรานะครับ ไปฟาร์มมา ปุ๊บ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  สวยงามสวยงามโอ้โห เต้โหด10 คิวเต้บอกเลย เฮ้ยว่าไงเพื่อน ยังไงดีวะมีสะพานน้ำแข็งต่อให้ผมปะ ไม่มีเลยชิบหาย ไงดีวะ What I have to do ปั๊บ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 สวยไป let's go ลงนู้นก่อนแล้วกันครับเราค่อยว่ากันอีกที คือมีแค่หมอนั่นเหรอ คือเข็มที่ชี้มานี่ครับ แต่มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนเหมือนกัน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เมื่อกี้โดนยาพิษผมไปก็ตายเด็กครับ เกาะเพชรทั้งตัวก็เกาะเพชรเถอะมึงเอ้ย ใช่ปะยังไงก็ตาย โดนยาพิษพี่น้องมันล่อ โอเค สวยงามครับ เราก็จะทุบลงไปกระซวกหน้ามัน ปั๊บ นี่ กูเปิดก่อน กูเปิดก่อนได้เปรียบ กูเปิดก่อนเลยละ <laughs> เรียบร้อยครับผม เพื่อนๆครับ เป็นอะไรที่เด็ดนะทุกคนครับ โอ้ธนูผมเยอะจังวะ เดี๋ยวแน่ เยอะเอาโล่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ผมค้างเหรอเนี่ย ไม่ ฉันจะชนะอยู่แล้ว ทำไมฉันต้องค้างด้วย ฮะ ไม่นะ โอ้โห เอ้ย ทำไมผมชนะจะชนะแล้วเนี่ย ทำไมผมต้องค้างวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เซิร์ฟนี้แม่งทำลายนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ ก็เมื่อกี้ผมค้างนะครับ เกาะเพชรทั้งตัวผมว่ายังไงก็ชนะนะ ตามเมื่อกี้นะ โคตรเซ็งเลยนะครับ ค้างแล้วก็หลุดด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ